กรองโซล่าก็ยังสวยอยู่นะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราต่อล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะครับล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะครับด้วย liquimoly ดีเซล Purge นะครับก็จะให้ผลที่ดีมากกว่าที่เราจะไปซื้อเติมใส่ถังนะครับสำหรับรถยนต์ที่สามารถที่จะต่อได้ก็แนะนำให้ลูกค้าล้างแบบต่อตรงนะครับถ้าเราไปซื้อแบบกระป๋องเติมบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ความเข้มข้นนะครับมันก็จะเสียประโยชน์ไปนะครับล้างเสร็จแล้วเป็นยังไงครับล้างเสร็จแล้วก็จะช่วยลดควันดำนะครับได้อัตราเร่งกลับคืนมานะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็อันที่สี่นี้สำคัญมากนะครับ ลดความเสี่ยงหัวฉีดอุดตันนะครับเพราะว่ารถดีเซลเนี่ยใช้ไปนานๆมันจะมีคราบเขม่าเกาะอยู่ที่ปลายหัวฉีดนะครับเปลี่ยนปลายหัวฉีดก็หลายพันเป็นหมื่นนะครับล้างหัวฉีดแค่หลักพันคุ้มกว่านะครับ สามหมื่นถึงห้าหมื่นโลก็ล้างสักครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะนี่ให้เวลาเขานะครับติดเครื่องรอบเดินเบานะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองลองเบิ้ลไล่เขม่าดูนะครับล้างด้วยดีเซล Purge แล้วนะครับ ควันน้อยลงนะครับน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะก็ถือว่าเป็นประสิทธิภาพการทำความสะอาดที่น่าพึงพอใจนะครับใครที่สนใจอยากจะล้างแบบต่อตรงวิโก้ Revo นะอีซูซุนะครับก็ทักแชทกันเข้ามาได้